ค่ะกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้กะจะมามีแนวทางฝาก FC กะสิมีเทิงของเบิกทรัพย์เด้อค่ะแล้วก็เทิงของคุณพ่อไพเนาะ
ครับ
คุณพ่อไพเซียนทางอุบลนะคะ ค่ะก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ ค่ะจะมาเริ่มแรกกับ เบิกทรัพย์เนาะค่ะ คือว่า มื้อวันที่24จะเป็นมื้อ บวงสรวงมื้อไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะค่ะเนาะ กะเทิงเป็นวันเกิดพร้อมนะคะ หลังจากที่ไหว้ไปแล้วมื้อนั้น ก็มีเทิงน้ำตาเทียนเนาะค่ะมื้อนั้นก็ไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะเทิงย่ามาลงเพิ่นก็ให้37ค่ะมื้อนั้น แต่ว่าเบิกทรัพย์ตกกลางคืนมาค่ะฝันเกี่ยวกับเลขค่ะ เพิ่นมาย้ำในความฝัน แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเด้อค่ะ ก็สิเว้าความฝันให้ฟังเพราะว่าฝันเป็นโตเลย ก็อยากเป็นแนวทางให้ FC เนาะถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะ คือว่าฝันว่าไปไสผู้นี่ สิเป็นถนนนี่ล่ะ ไปนำทางนี่ล่ะ แต่ว่าถ้าข้างทางสิมีศาลบักใหญ่ ศาลบักใหญ่บัดนี้ทางทีมงานเลยได้ลงจอดลงไปกราบศาลในความฝันเนาะ พอลงไปกราบศาลแล้วแล้ว มีพ่อจำผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย เพิ่นได้บอกทางเบิกทรัพย์ว่าให้ ซองเบิ่งเลขถ้าอยากได้เลขนะเอาอยากได้โชคให้ซองเบิ่งอยู่ต้นไม้ต้นนี้เด้อว่าซั่น ก็เลยถามเพิ่นว่าต้นอีหยังล่ะพ่อว่าซั่น ต้นแม่ตะเคียนเพิ่นว่าในความฝัน ก็เลยว่าต้นแม่ตะเคียนนี่ผู้ขาสิ้นถือกอยู่ เพราะว่าขอเที่ยใดได้เที่ยนั้นก็เลยว่ากับพ่อจำในความฝันเนาะ
อืมครับ
ค่ะ พ่อ เพิ่นเอาแป้งลูบให้เบิ่ง ก็เลยเอามือไปลูบเบิ่งต้นไม้ เลขขึ้นชัดๆค่ะบาดนี้ ก็เลยว่าเห็นแล้วพ่อจำว่าแม่นอีหลีเลขขึ้นเลย แต่ว่าเลขมันขึ้น225ค่ะ กับอีกฝ่ายซ้ายมือนี่สิเห็น22อันนี้คือความฝัน หลังจากที่ได้ บวงสรวงเนาะมื้อนั้นเป็นวันเกิดพร้อม
ครับเลี้ยงพระ
ค่ะก็เลี้ยงพระพร้อมก็เลยว่า คือฝันดีแท้ฝันเห็นเลข บาดนี้เนาะค่ะ เลขมากก็สิเป็น225 22แล้วก็25เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมวันเกิดวันที่24มันชอบออกเนาะค่ะ วันเกิดเที่ยใดออกเที่ยนั้นเนาะนี่คืออันของเบิกทรัพย์ค่ะ
อืม
ของเบิกทรัพย์สิมี225ค่ะ ตัดเลนเอากับ24ฝันหลังจากที่ว่าเลี้ยงพระแล้วนะคะงวดวันที่1กุมภาพันธ์
ครับ
2565เนาะ
225
ค่ะ
ครับกับ24นะครับเนาะ
แล้วบัดนี้ก็มี FC ถาม พ่อไพรเนาะสอบถามให้ตามพ่อไพรเซียนอุบลแน่เพิ่นจะเป็นเลขสูตร เลขอาหารกลางวันเพิ่นเขาซุกมือค่ะก็มี
อืม
FC โทรหาเพิ่นอยู่ดอกเนาะ ค่ะบัดนี้พ่อไพรนี่เพิ่นให้เลขมา เมื่อนั้นน้องฝนส่งมาให้ สิเป็น97เด้อค่ะเลขรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ค่ะสิเป็น97ค่ะจดไว้เด้อค่ะสำหรับเลขพ่อไพพ่อคนถามเขามาหลายค่ะเลขเพิ่นแม่นทุกงวดค่ะ แล้วก็สิเป็น98ค่ะ87ค่ะ แล้วก็67นะคะเลขพ่อไพ ในคลิปนี้ก็สิร่วมถึงความฝันของเบิกทรัพย์ กับเลขของพ่อไพนะคะเซียนอุบลเนาะ ค่ะย้ำเลขเบิกทรัพย์สิเป็น225 24ตัดเลน2ตัวก็สิเป็น22 25เลขพ่อไพสิเป็น97 98 87 67เนาะค่ะอันนี้
พ่อไพนี่เซียนอุบลเลขสูตรอุบลนะครับเนาะ
เลขสูตรเพิ่นตัดออกมาให้แล้วโค้งสุดท้าย
ครับ อื
งวดที่แล้วกับเขาทั้งบนทั้งล่างอยู่
ม ครับ ก็คือ ของเบิกทรัพย์ก็มี225ถ้าตัดเล่นก็22 25แล้วก็24นี่คือ
ค่ะ
วันเกิด
วันเกิดค่ะ
ครับ
เคยออกประจำเด้อค่ะ
งวดเมื่อกี้เสียดายนะครับเนาะซื้อบ้านเลขที่ซื้อ149ออก 159
ค่ะ บ้านเลขที่149
ออก159โอ้เสียดายเสียดายครับ
แต่ออก 159พลาดแต้มเดียว
ครับส่วนเลขของพ่อไพก็มี97 98 87 67นี่ส่งมาให้เมื่อคืนนะครับ FC
ค่ะ
ครับทางช่องก็ได้ทำตอนเช้า วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่30
วันนี้วันที่30 ค่ะเป็นบรรยากาศช่วงเช้า
ครับผม 30 มกราคมนะฮะ
ค่ะ เอามาฝาก FC แต่เช้านะคะกับไปหยิบยื่นลอตเตอรี่ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกตัวเลขมีความเสี่ยงค่ะถ้าชอบก็จังค่อยเอาเนาะเฮาเลือกตัวเฮามักเนาะค่ะ
ครับ
เฮามักอาจารย์ใดสำนักใดเฮาก็เลือกเอาตามเฮามักค่ะ อันนี้คือ FC ของพ่อไพเพิ่นทักถามเขามาหลายค่ะ
พ่อไพเซียนอุบลนะครับ มัน อยู่ไกลเนาะก็ขออนุญาต เอาตัวเลขมาเล่าให้ FC ฟัง
อยู่ไกลค่ะถ้ามีโอกาสไปจังสิได้ไปสัมภาษณ์มาให้ฟังเนาะ
ครับ ย้ำอีกรอบนะครับ
ค่ะขออ่านเลยค่ะ
ครับ225นะครับผม22 25คือตัดเล่นเอานะครับผม ส่วน วันเกิดก็วันที่24นะครับ ส่วนของพ่อไพเซียนอุบลก็มี97 98 87 67นะครับ FC ครับ
แล้วก็มือที่ว่าบวงสรวงเนาะค่ะเนาะยังอยู่เด้อค่ะนี่ ค่ะ ปู่คำตาเพิ่นเฮ็ดน้ำตาเทียนให้ได้973 573นะคะ เลขธูป533ยามาลงหนองฝนเพิ่นเขียนให้37หรือบ่ก็31มือบวงสรวงเนาะค่ะ อันนี้คือทวนมือบวงสรวง น้ำตาเทียนก็ยังอยู่เด้อค่ะนี่
เอาอันนี้ก็เป็นในคลิปของน้องฝนจะมีนะครับ
ค่ะอันนี้ไปเบิ่งในคลิปบวงสรวงไลฟ์สดเนาะค่ะ
ครับ
เมื่อนั้นจะไลฟ์สดมือบ่าย รู้สึกว่าได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เนาะ
ไม่ได้ทำคลิปนะครับทำเป็นไลฟ์สด
ค่ะเพราะว่าอัน องค์ล่างเพิ่นมาลงกะทันหัน ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาลงเนาะ
ครับ อาจจะทำคลิปสั้นๆมีคลิปอยู่ครับคลิปน้องฝน
มีแต่ว่าตอนเพิ่นลงมันบ่มีต้องเบิ่งในไลฟ์สด
ครับ
อันนี้จะเป็นเลขเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์สิมัก พิเศษกะ22กับ25ละค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะเลขพ่อไพร่วมกับเลขเบิกทรัพย์ค่ะ
ครับ
ปะทะกันในคลิปเดียว
ครับเอาคลิปเดียวเลย
ค่ะ
2 in 1 นะครับผม
ค่ะเพราะว่าพ่อไพรกะติดต่อยากเนาะโทรศัพท์เพิ่นบ่ค่อยดี
ครับ
ทั่วสิติดต่อได้กะ บ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวรอบนี้ไปจะ ไปหาแกอยู่ครับที่บ้าน
ค่ะ มีโอกาสไปก็สิได้ ไปสัมผัสนะคะ
ครับ
นี่คือแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อเด็กต่ำกว่า18ก็ให้มี ผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนาะค่ะ เป็นเลขความฝัน ฝันเป็นโตฝันเป็นซุ่มคือค่ะ ก็เลยอยากเอามาฝาก FC ส่วนเลขพ่อไพจะเป็นเลขสูตรเด้อค่ะ ถ้า FC ชอบเลขสูตรก็ตามได้นะคะ97 98 87 67เลขพ่อไพ
ครับ
เบิกทรัพย์ฝันได้225ค่ะ กับวันเกิด24ค่ะ เบิกทรัพย์ได้ซ้ำนี่เนาะ
อืมครับผม
ค่ะเฮาก็เอาตามเฮามาคือว่าถือใจ FC ตัวใดก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ นี่เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
ขอขอบคุณครับ เบิกทรัพย์นาคีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะให้ FC โชคโชคหมานหมานร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนให้โชคดี
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเด้อค่ะ แล้วก็เลขหน้าเลขท้ายก็ให้ถูกซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะ เด้อให้โชคให้หมานการงานการเงินกะให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะ
ขอเบอร์โทรเบิกทรัพย์หน่อยครับผม
ไอ้เบอร์โทรเดี๋ยวเด้อค่ะ เครื่องเก่ามันบ่ค่อยมีปานใดเดี๋ยวแอดมินอาจสิให้เบอร์ใหม่ไป ค่ะ อันนี้สิเป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะค่ะ 065
ครับ
039 2308
ครับผม
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณเบิกทรัพย์นาคีนะครับ ที่
ค่ะ
มาเล่าความฝันให้
ขอบคุณค่ะ
FC ฟังนะครับผมเนาะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ มีโชค มีลาภมีหมานกันเฮาจั่งค่อยมาไหว้ปู่ไหว้ย่ากันใหม่เนาะค่ะงวดหน้า งวดนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ถ้าชอบก็ตามกับบ้านเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะก็ความเชื่อส่วนบุคคลคือว่าบูชาปู่พญานาคเนาะค่ะ ได้โชคมาตลอดค่ะ คลิปนี้ก็ให้ปังๆทุกท่านค่ะ
ครับผม